ก้อย รัชวินอวดท้องโต เผยสิ่งที่พ่อแม่ทำกับลูกทุกวันตั้งแต่ท้อง ขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่สำหรับคู่รักก้อย รัชวิน และตูน บอดี้สแลมที่ก่อนหน้านี้สาวก้อยตั้งครรภ์ได้ และพร้อมใจกันโพสต์ภาพ 1+1=3 ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับก็เข้ามาแสดงความยินดีกันจำนวนมาก และล่าสุดสาวก้อยก็ได้โพสต์คลิปอวดท้องโต 5 เดือน คู่กับว่าที่คุณพ่อตูนหยอกล้อกับลูกน้อยในครรภ์พร้อมบอกว่าความสุขของพ่อแม่ช่วงตั้งครรภ์คือการรอคอยที่จะได้เห็นหน้าลูก เห็นพัฒนาการของลูกที่ค่อยๆเกิดขึ้นในท้องของเราทุกๆครั้งที่ได้เห็นเวลาไปอัลตราซาวด์มันมหัศจรรย์มากๆ นี่ถ้าลูกออกมาเมื่อไหร่คงจะตื่นเต้นน่าดู ที่จะได้เห็นเขาคลาน เขาพูด เขาเดิน เขาวิ่ง แต่กว่าจะถึงวันนั้น พ่อกับแม่เรียกชื่อหนูทุกวันเลย พอหนูออกมาจะได้จำได้ อีกไม่ถึง 4 เดือนเราก็จะได้เจอหน้ากันแล้วเนอะ 5 เดือนท้องยังพุ่งขนาดนี้ 9 เดือนจะพุ่งขนาดไหน แม่จะพยายามให้ดีที่สุดนะลูก พรุ่งนี้รอชมคลิปใน YouTube rachawin เจอเน่นะ ช่วย Subscribe ให้แม่ด้วย อีกไม่กี่เดือนก็จะได้เจอตัวเล็กแล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ